สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆ มาแกะปลาทูแบบไร้ก้าง 100% เลยค่ะ เราแกะไว้คลุกข้าวให้เด็กๆนะคะ เด็กๆจะได้ DHA เยอะเลยล่ะค่ะ เราแกะเนื้อปลาทูออกมาเนี่ย เราจะสังเกตเห็นไหมคะว่าตรงกลาง เนื้อตรงกลางที่ติดกับกระดูกสันหลังใหญ่ของปลาเนี่ย จะมีเนื้อดำๆอยู่ติดกับผิวหนังของเขา เห็นไหมคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีก้างอ่อนเล็กๆอยู่ ซึ่งผู้ใหญ่บางคนกลืนได้นะคะ แต่เด็กๆเนี่ยกลืนไม่ได้แน่นอน พอออกเสร็จแล้วเนี่ย เราจะย่นย่นย่นเนื้อเพื่อที่จะให้ก้างอ่อนที่มันยังเหลืออยู่เนี่ย มันจะโผล่ออกมานะคะ เราจะได้เอาออกให้หมดเนาะ ชิ้นต่อไปก็เช่นกันค่ะ ตรงเนื้อสีดำๆเนี่ยจะมีก้างอ่อนเล็กๆอยู่ ซึ่งมันระคายคอของเด็กตัวเล็กๆนะคะ เราจะเอาออกให้หมดเลย เห็นไหมคะ ค่อยๆดึงออกมาให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ย่นเนื้อเหมือนเดิมนะคะ ย่นเนื้อปลาทูเพื่อให้ก้างส่วนที่เหลือเนี่ยมันโผล่ออกมา ส่วนใหญ่จะไม่มีนะคะในเนื้อสีขาวๆ สังเกตดูนะคะว่าร่องตามเนื้อของปลาทูเนี่ย มันจะมีก้างอ่อนเล็กๆอยู่ นั้นเราจะย่นเนื้อของมันเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ก้างมันโผล่ออกมานะ สวนทางกับร่องตัวเนื้อของมันน่ะนะคะ ทำแบบนี้ไปนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะไม่แกะส่วนที่มันใกล้หัวของปลาทูเนาะ เพราะว่าในส่วนของใกล้หัวของปลาทูเนี่ย มันจะมีก้างชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่ ซึ่งไม่ควรเลือกที่จะแกะไว้ให้เด็กๆนะคะ ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะเป็นคนทานเองซะมากกว่านะคะ เช่นกันค่ะ ในด้านอีกด้านหนึ่งก็จะดูเนื้อสีดำๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันมีก้างอ่อนอยู่เล็กๆ มันจะไประคายคอเด็กๆได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก้างมันจะอยู่ตามร่องที่เป็นเนื้อสีดำๆของปลาทูที่ติดกับหนังของเขานะคะ เราต้องค่อยๆเอาออกเนาะ ใจเย็นๆค่ะในการแกะปลาทูให้เด็กๆทานเนี่ยนะคะ เราต้องมีความละเอียด เด็กๆบ้านนี้ชอบมากเลยค่ะ ดูนะคะ มันจะมีร่องแบบนี้เนาะ ลองยีดูนะคะ เห็นไหมคะว่ามีก้างอ่อนขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ เราใช้มือดันสวนกับร่องของเนื้อปลานะคะ ย้อนขึ้นไปดูจะมีก้างอ่อนๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ใต้ผิวหนังของเขานะคะ เราต้อง แล้วอย่าให้ติดมือนะ เพราะว่ามือเราเนี่ยก็ยังต้องเอามายีปลาที่เหลืออีกนะคะ และจะขอบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการทำข้าวคลุกปลาทูแสนอร่อย ต้องใช้น้ำปลาคลุกเท่านั้นนะคะ ถึงจะอร่อยนะ